อันนี้มัดไก่ขวัญนะคะ อันนั้นกะอันเหล่าสีไหไก่สี่ตัวติ
มันต้องเอาขึ้นมาเทิงทีนะ
เหล่าสีไหไก่สี่ตัว
อ่านอย่ามันออกไหม
เอาไปรับ
เออ
ขวัญเจ้าสาว
เออ
เออมันขวด
พอดีคนมัดกันเลย คนมัดขวัญ คนมัดไก่ขวัญ สองแรงแข็งขัน สองแรงแข็งขัน
อายุใหญ่มา
สองแรงแข็งขัน
เออเอามาจังเลยมาเข้าใส่มันให้พอแต่จะขาดดอกหน่อยเดียวก็ได้
หื
หน่อยเดียวก็ได้ใส่
เอาใส่ เอาตับบ่ใส่อยู่บ่
มีเบิด
เอาใส่ครบทุกอย่างเลย
เครื่องในมีเบิด
เครื่องใน
เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเกือบ
เออ
อืม
ใจเย็นๆดิ
อันนี้มือจะมัดมือกันไหมเฮ้ย
อย่ามัดมือกันนะ
นอ กันไม่ไก่ขวัญลูกพี่เอ้ย
แล้ว
มือคนเด้
แล้วยังเสียนเอาหัวมัน
ฮะ
เออ
ยังเสียนเอาเสียนเอาเลยมันบ่ตรงกันดิ
เสียนเดี๋ยว
ให้มันอันนี้ต้องให้มันจุ่มๆกันเออตีนมันจุ่ม
ปีนจุบเลย
ตีนมันให้ไงมัน
ปีนหัวมาลูกปีนหัวมาเออ
เออ
นั่นน่ะเอื้อโลด
ให้มันจุ่มๆ
เอื้อนี่แปลว่าหยัง
โอเค
เอาได้ยันหนังสือแบบนี้แหละ
ติ
อืม
โอ้เอื้อนี่ติ
เอื้อเอื้อก็แปลว่าโอเคนะ
โอ้
ถ้านั่นหนังสือเออ
เอื้อแปลว่าโอเค
เจ้าไปเลี้ยงกล้วย
นี่เว้ยมือเรือกูเด้อตัวเดิมๆ
เรือไว้ให้คนมัดบ่
เดี๋ยวกลัวมันเอากูกิน
เรือไว้ให้คนมัดบ่
อันนี้
ใส่ใส่บ่หรือบ่
ไปบ่ได้
เตรียมหนึ่งไก่ขวัญติ
อืมเอาลงไปไล่สด
โอเค
โอเค เอื้อแปลว่าโอเค
แล้วแล้วบริษัทเอามานี่
เออเอาเลยเอาเลย
เอื้อแปลว่าโอเค
ใส่ใส่แล้วก็พอเลยเนาะ
ใส่แล้วแม่นบ่
อันนี้ก็
ยายเบิ่งแล้วแล้ว
กิน
กินตัว
บ่กินน้ำมันนี่เอาเปลี่ยนเป็นน้ำอันน้ำส้มมาให้แล้วนะ
พอไปเปลี่ยนเอาไม่อยาก
เออ อยู่หม่องใด
เดี๋ยวจะกระยาพี่กระยามันยากมันยาก
แล้วว่ากระเพาะ
บ่ซื้ออันขวดลิตรคันมา น้ำส้มน้ำ
โอ้ คือขากแต่คนน่ะ คือคือกันเนี่ยเนาะ
โอ้ยแม่ล่ามกับพ่อล่ามเนาะ
แม่ล่างก็พ่อล่าง
พอลามกับพอลามพอลามกับแม่ลาม พอลามกับแม่ลามคือขนาด
ได้การ คือกันขนาด
พ่อล่ามกับแม่ล่าม
พอลามกับแม่ลามติ
มาเบิ่งเขาแม่นี่เขาคือกัน
อืม
เจ้าของแล้วก็เหลียวบางคน เมื่อคืนนะไม่ต้องไปเสียแตก
กระสือสิเป็นกระสือแล้ว
นี่นะ
ก็ซื้อบ่
กระสือ
บัวตองไปล่องน้ำตาละบาดนี้ โอ้ย
ให้มันงามๆเลยเป็นงามๆเลย
รับเรากินเปล่า
เป็นเฮือนเป็นซานได้บ่านี่ฮะ
เออ
มีลูกมีหลาน
ฮะ
ขอเส้นมือจะไหน
เต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว
ได้ยัง
เส้นมือเจ้า
ตัวนี้มันจากใหญ่ก็หมู่
วันแรกว่าจะออกไป
ฮะฮะ
มันบ่ทอหมูตัวนี้
บ่
ผู้เฒ่าผู้ใดสิได้ไก่ตัวใหญ่นี่เนาะ
ผู้ผู้เฒ่าผู้ใดสิได้ไก่ตัวใหญ่ว่าซั่น
นิ้ว กูจองมึงไอ้ตัวใหญ่ฮัน
ตัวใหญ่หันผู้น่าจองว่าซั่นแม่ล่ามจองว่าซั่น
ไปล่ามจอง
แม่ล่ามจองติ
หมาน่ะกินดอก
กินบักต้องแล้วกิ้วท้องนะเนี่ย
ไปตองปกไอ้ตัดไปตองปกก่อนลูก
เอาไปตองโป๊กก่อนมันจังหอมเนาะ
มันยังหอม
มันจังหอมแล้วก็หอม
มันยังหอมมันอบมันยังเหลือหอย
ลอยหุยบ่
อืมงาม
อืมโอ้เพิ่นจองที่ตัวใหญ่ติ
บ่ได้กินดอก
แม่ล่ามจอง
ไม่ลำบ่ได้จองดอก
เอาสิเมื่อบ่หรือสิไปไสจังนี้ออกอายตรวจๆเลย ขึ้นอายตรวจๆแล้ว ขึ้นอายตรวจๆโอ้เพิ่นไปประชุมอสมแทนสามีติ
อืม อืม
เออได้การอยู่
ไปไปวะ
ได้การอยู่
อาศัย
หึ
อาศัยเมียเห็นเนาะ
อาศัยเมียหั้นติ
อสมอาศัยเมีย
อาศัยเมียอสมหะ
เออ
โอ้อสมนี่อาศัยเมียติ
อาศัยเมีย
อาศัย
อสมอาศัยเมียเฮ้อืม
อสมอาศัยเมียแปลออกมาหั่น
มาเอามา
บ่แม่นไอใส่ไมค์
ให้ใช้ไม้ก็ได้
บ่แม่นไอใส่ไมค์บ่
เอาหิวลง
ฮะ
พยายามเนาะ
ไอใส่ไมค์ติ
เอาโคกมาทับ
เออฮะ
เออ มันจั่งแน่นเนาะ
อืม
ตั้งเวลาอยู่บ่ดู
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งกะให้มันสุกนอก
มันสุกนี่แหละมันคือสิโทษล่ามนี้
สุกนอกสุกในเออ เป็นโทษล่าม
ล่าม ล่ามหยังคือ
ล่ามเป็นโทษเด้
ล่ามหยังคือเฮ็ดไก่บ่สุกสิว่าเนาะ
สำเร็จ
มันก็รอมันสุก
สำเร็จติล่ามหยังไอ้ไก่บ่สุกติ
ชั่วโมงครึ่ง
เออชั่วโมงครึ่งตั้งเวลา
ตุ่มเตี้ยว
พ่อครัว พ่อครัวนี่
เทนบ่เทนไง
พ่อครัวหัวป่า
เอารูปผู้บ่าวเขาหน่อยเด้อ
อ่า
พ่อครัวหัวป่าติ
ป้าจากไรอยู่ผู้บ่าว
อย่าไปก้มให้แม่อวยหน้ามาใส่กล้องเลย
เพิ่นไปดูเพิ่นว่าเพิ่นพ่อแล้วเพิ่นว่า
อ่าบ้าวบ้าวสามนี่เลย
โอ้มีแต่คนหล่อๆตัวนั้นเข้ากล้องล่ะ
เมียตายสามปีแล้ว
กล้องนี้ชัดๆเนาะ
เออเจียมขนาดนี้ถ้าแม่นค่อย
เอามาหาผู้บ่าวด้วยมันคือมืดนะ
เขาใส่เสื้อตามสีเขาเนาะ
อ่าพ่อครัวหัวป่านี่
เอาใส่เสื้อตามสีเขาเนาะ
โอ้มื้อนี้วันหยังไทยตามสี
อันเว้าได้เขาเขาได้ทอดสุดได้สามมึงสิไปล่าอยู่ภาคใต้ไปเด้อด่าเสียง
อันนี้ไปทั่วประเทศได้มัน
เออ
โอ้อร่อยไหมบ่พ่อครัว
ไต้เม่นเขาบอก บัดนี้เขาบอกว่าไปเบิ่งอยู่ใต้เม่นไปเบิ่งหม่องใดบัดนี้
อะไรกำลังย่างเป็ด
พ่อครัว
ใต้เม่น
นี่
ใต้เม่นมันมันไหนก็ใต้เม่น
ซอยเนื้อเป็ดก้อย
อยากรู้ไปดูใต้เม่นว่ากดใต้เม่นดู
โอ้ โอ้ก้อยเนื้อเนื้อเป็ดจะก้อยบ่
อ่าสุดยอดก้อยแล้วเนาะ
ก้อยเนื้อเป็ด
สุดยอดเลย
พ่อครัวหัวป่า พ่อครัวมือฝีมือ
สุดยอด
ว่า
สุดยอด
ตายเลยฝีมือ
สุดยอดฝีมือค่ะติ
ถ้าไม่ไม่
ฝีมือ
ถ้าไม่เคยเนี่ย คนคนที่ไม่เคยเนี่ยก็มาซิมเด้อ
มาซิมเลย
ซิมมาซิมสุดยอดแซ่บ
เออยอดแซ่บบ่
แซ่บ
เสริมไปพายอยู่บ่เขา
ยอดแซ่บอะ
มาซิมเลย
นนไทย
ยอดแซ่บอะสัน
พายแล้ว
ฝีมือมาซิมเลยยอดแซ่บ
ยังมันออก
ก้อยเป็ดเขาเอิ้นก้อยเป็ด
บ่อยากอันนั้นว่าหวานจังเป็นไปได้เขา
ก้อยเป็ด
บ่อยากออกมันลงเรื่องรถ
ก้อยเป็ด
แดดเผามันโพดช่วงนี้เป็นเดือนเนี่ยฝนบ่ตก
แผนกนั่งส้มบ่อันนี้
คันแดดจากนี้ไปจะหามือนี่ครับว่าเขาถึงเลขแล้ว
ว่าบักเสริมมึงบ่มาเฮ็ดบ่คือหล่าเลย
เมื่อยเลย
แผนกนั่งส้มวางอยู่เนาะพอรามเนาะ
เขาว่าน้ำขนาดได้เสริมให้ปีนี่
มัดไก่แล้วแล้ววางอยู่
ข้าวเขาว่าน้ำขนาด
แผนกเดียวด้วย
แผนกเดียว
ก็ยามัน
ไปไปไปปีไว้จะดี
นั่งส้มพอนะ
แผนกเดียวพอ
บาทนี่
ต้นมันขึ้นแล้วมันที่มาถ่วงก็ยา
แผนกเดียวพอ
อันนั้นแผนกซ้ำอ่ะนะ
เรื่องของมัน
อ่า
ไปสามเก็บ
แผนกซ้ำ
ต่อไปไป
ตัวไปดีกว่า
อันนี้ อันนี้จะก้อยบ่หรือจะ
มันนั่งแตกได้มันนั่งแตกได้
ขั้นล้มแล้วคือจบเลย
ลาบ
บอ
ได้เคยกินคนนะ
เฮาลามมาไง
จะก้อยบ่
มิด
เฮาลาม
จะลาบ อันนี้ จะลาบจะก้อย อันนี้ผีมือบ่อันนี้
หาก็ฝีมือแล้วซอย
คนจะ กุกบ่อันนี้ โอ้ผีมือกุกบ่สัน
แล้วเราจะมาคุ้น
โอ้โอเคโอเคสามสิบนาทีผ่านไปแล้ว
หนึ่งสองสามโอ้ยยัง
โอ้น้ำยังไหลอยู่ น้ำก็ยังไหลอยู่
เดี๋ยวเอามันชั่วโมงหนึ่งจะเปิด
เปิดไม่ได้เปิดบ่
อ่าไม่ได้เปิดหนึ่งชั่วโมงจะตั้งไปได้
เบิ่งน้ำซะก่อนนะบ่
สามสิบนาทีบ่ยังอีกเออดู
เออเบิ่งน้ำ
ดูน้ำก่อน
น้ำไม่แห้งก็พอ อีกสามสิบนาทีก็มาเปิดเด้อ.